สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดง
เอามานี่โทรศัพท์แม่นะ
วันนี้ก็นะคะมา
ไปป่านบ่น้ำโค้กคนจะไปกินบนเรียบงสุ่มกับเหล้าขาวก็สุ่มเดียวฮะ
ทำ ขันหมากเบงเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่า เอิ้นอีหยังนี่ นี่ก็พากันทำแล้วก็ล้างนะคะใส่น้ำอบน้ำหอมนะคะ
เจ้าแล้ว
บายสี
ล้างมือทุกคนเราบ่ล้างมือ
ขันหมากเบงนะคะให้พระไป
นี่นะ
ออกพรรษา ออกพรรษาแล้วนะคะ พากันมาทำ นะคะ ขันห้าขันแปด ขันห้าขันแปดผู้เฒ่าผู้แก่พากันมาเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่หมู่บ้านนี่ มื้อนี้เสร็จเรียบร้อย พระจำพรรษากี่รูปก็ ทำให้นะคะ เพราะว่าจะได้ เทียนพรรษาแล้วก็พากันมาทำ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ มาทำตั้งแต่เมื่อวานบางคนก็นอนรับปะแหละ เฮ็ดจนนอนรับปะ ก็พาขวัญ ยังละเอา
เพื่อต่อมาผู้นั้นเก็บ
ว่ายนางงามให้
งามงามงาม
อย่าเว้าก็เว้าไม่ได้กำลังวิดีโออยู่เออบ่ตอมาผู้นั้นเก็บเออไม่ได้บ่ตอมานะผู้นั้นเก็บ
งามก็เฮ็ดไปโลด ผู้เฒ่าผู้แก่พากันเฮ็ด
เออมาคนนั้นเก็บ
โอ้เนาะ สวยสวยงามงามพากันเฮ็ดพากันเฮ็ด
อ้าว
ได้เบิดผู้บางคนก็นอนนอนเฝ้าเบิ่ง เฮ็ดแล้วแล้วแต่ละการแต่ละงาน มาเฮ็ดอยู่วัดบ้านกกตูมเฮานะคะ มีผู้เฒ่าผู้แก่หลายผู้หลายคนมาเฮ็ดนำกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วานนี้ก็มามื้อนี้ก็มา เตรียมงานออกพรรษาให้พระ พระจำพรรษาอยู่นี่จักประมาณเจ็ดรูป
เอาอันนี้ไปไว้สะก้อน
อยู่นำกันสามัคคีกลมเกลียวกัน
เอาอันนี้ไปไว้ที่เจ้าเพื่อน
วัดบ้านโรงเรียน
มึงเพื่อกระยาปะ
อยู่นำกันเนาะ มันก็ เป็นบุญเป็นกุศลนั่นเฮามา ฮีตสิบสองคองสิบสี่บ้านเฮาเฮ็ด มื้ออื่นก็สิ ให้พระ มื้อนี้ห่อข้าวต้มขนม
หูมีชนิดบอก
เฮาก็พากันมาเฮ็ด
มันมีทันได้อยู่
คุณคนไปแล้วไร
มันคาตีน
อย่างนี้ไปชิเลอมันยังมีพ่อบอก
บัดนี้เขาเขาสิเอาไป
ไปกินแก้วหนัง
มันยังมีทันได้
นี่น่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ไปบอกตั้งกระถิ่นทุกมหานะไปกินนั่นอาหารทะเลเหรอ
นี่ก็สวยสวยงามงามพากันเฮ็ดพากันอ้าว
วันที่เก้าที่สิบพัฒนาที่สิบเอ็ดกันทีวันที่สิบเอ็ดนะกฐิน
ใส่แล้วใส่น้ำอบน้ำหอม
ได้อาหารทะเล
นี่ก็เฮ็ดน้ำอบน้ำหอมแล้วก็พากันเฮ็ดอธิษฐานอ้าว
ย้ายแล้ว
ล้างที่มันสีมันงามเลย
เอ้ยไม่ได้กินแล้วเขาห้างทอดแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่รู้สามเนาะ
อย่าเอ็นละ
ของลูกค้า
รู้รู้
มันคนมันสางก็เฮ็ดเป็นผู้ฮู้ผู้ดีเฮ็ดเป็นเป็นคน
ลานใหญ่เลย เนี่ย มือละน้อยกว่าอย่างเอ็ด
ว่านอนสอนง่าย
เก้า
เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของสังคม
บ้านเฮา ครบหลานใหญ่แล้วมันยังไม่ได้
ค่ะงานบุญถิ่น
โอ้ย
ได้มาทำบุญก็คือ ให้เป็นบุญเป็นกุศล รักษา
รถที่เลิก
อบน้ำหอมพากันล้าง
เออกระเซ้าเอามีรถ กระเซ้าปลา
งาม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  พากันเฮ็ดพากันสร้าง พี่น้องบ้านเฮามาเฮ็ด เอาน้ำอบน้ำหอมล้างบัดนี้ สวยให้มันงาม ที่ฐานคือผู้ขาได้มาเฮ็ดก็ให้ เป็นบุญเป็นกุศล
ให้เอ็นอยู่แล้วเอาเฮียมาส่งอ่ะ
อ้าวครบแล้วครบแล้ว เรียบร้อยสวยสวยงามงามพากันเฮ็ดพากันล้าง งามงาม พากันตกพากันแต่ง หลายผู้หลายคนมาเฮ็ด สร้างบ้านแปลงเมืองชาวพุทธมาพากันเฮ็ดพากันทำพากันสร้าง นี่ก็ใกล้สิ ได้ได้ได้ บ่ทันได้แล้วพากันเฮ็ด พระครูสุวรรณคุณประสิทธิ์นะคะพระเจ้าวาดวัดบ้านกกตูม
เอาล้างกายนี่แหละไฟนั่น
ก็มาทำด้วยกัน
อ่ะ
สวยๆงามๆเฮ็ดเสร็จเฮ็ดแล้วก็ไป
อะไรไหมอะไรไหมคะ
เอาอยู่ดอก เอาไปใส่อันนั้นอันนี้ อันนี้ก็เฮ็ดแล้วก็เอาเมื่อเอาเมื่อขึ้นในบ้านบ่ เอาขึ้นในบ้านอีก พ่อ
ครบแล้วบ่ บ่ไปบ่ผู้ชายเขามาเอาอันอันคัน
เอาไปไว้เนาะ ผู้ใหญ่ก็ยังอยู่นะผู้ใหญ่ก็
มันมีแล้ว
พากันเฮ็ดพากันทาง
มีเอ็กเบ
เตรียมเฮ็ดเสร็จเบิดแล้วก็พากัน เก็บแล้วนะล้างแล้วได้เฮ้ยล้างแล้วได้อธิษฐานเอาแล้วอยู่ดีมีแห้งแล้ว
หนักเด็กว่า
สวยๆงามๆล้างแล้วได้ล้างแล้วได้
ล้างครบเลยวะ
นี่ก็พาเดี๋ยวเก็บไปล่ะ
มาแล้วบ่เฮ้ย
บอกแน่ใดบอกแน่ใด เก็บไปไว้อยู่สายไว้กุดใดแน่
เอานี่น่ะไปบูดเอาพูดเอาไป
อ่าเขาเอาซะก่อนข่อยยังบ่ ว่างอยู่ เอาไว้เอาเอาไปไว้ในบูธ เอาไปขึ้นหอฉัน
ไปที่ตั้งแต่เจ้ายังบ่งดยังวะ
หด โอ้ เฮาบันหดแล้วเรียบร้อย
เขียนยังไม่ถึง
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็พากันเอาไปล่ะ
ไปท่าเจ้าอยู่
เสร็จแล้วเรียบร้อยก็เอาไปหอฉันแน่เอาไปโบสถ์แน่เอาไปกุดพักกู้แน่ อ่ะน้ำหอมอยู่หั่นละ ถ้าเดี๋ยวล่าง สู่ผู้สู่คน พากันล้างพากัน หดให้มันสวยมันงามเนาะพากันเฮ็ดแล้วก็พากันอธิษฐานอ้าว เป็นบุญเป็นกุศลที่สิบสองคองสิบสี่บ้านเฮาชาวพุทธเนาะเฮ็ด
ไปไม่ได้
จั่งซี้ซุปีซุปีวันออกพรรษา
แล้วเอามา
ออกพรรษาก็แต่งให้พระออกพรรษา ลาพระเจ้าแล้ว
เอาไปหัน
มีแต่บุญมีแต่การมีแต่งานต่อไปนี่ก็สิเตรียมรับบุญกฐิน แล้วก็สิต้อนรับบุญกฐินอันนี้ออกพรรษาซะก่อนมื้ออื่นนี่ก็เป็นวันออกพรรษาแหละเนาะ
โอ้ยคนอยู่อยู่
สวยๆงามๆ พากันเฮ็ดพากันสร้างเนาะ สร้างบ้านแปลงเมืองนี่แหละยังเป็นบ้านเป็นเมือง มื้ออื่นก็ลงมาวัดเด้อตุ้มโฮมกันนี่วัดบ้านกกตูมของเฮา พากันผู้เฒ่าผู้แก่ยังคือเก่าตุ้มโฮมกันคือเก่าพากันมาเฮ็ดมาสร้างเนาะบุญ บารมีมันก็เกิดขึ้น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มา เฮ็ดให้มันสวยมันงามเฮ็ดแล้วก็พากันล้าง อธิษฐานจิตเอา ก็สิดน้ำมนต์ใส่ น้ำอบน้ำหอม บ้านเฮาพากันเฮ็ด พากันเฮ็ดพากันสร้างเนาะ สร้างบ้านแปลงเมืองก็ยังเป็นอันนี้ก็เป็นจังบุญเป็นจังบุญเนาะมาเฮ็ดนำกัน ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะบ่ได้ ปะบ่ได้ไล่มาสู่คู่สู่คน ผู้หนุ่มกับมาแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดเสร็จแล้วก็พากันเมื่อหาอยู่หากินเนาะ ยังมีแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ล่ะเฮ็ดเสร็จแล้วก็เมื่อ คลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อที่จะยกไปไว้ในกุฏในในพระ
ราชสุขภัณฑ์
เอาไปไว้อยู่แต่ กุฏพระครูพระครูมาจำพรรษาเจ็ดรูปก็ไป ไปไว้อยู่เจ็ดวัดพุ่นล่ะเนาะเป็นกุฏิไผกุฏิมันเนาะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ